เวลา 16:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 2แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ พร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ เวลา 17:11 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระพาพิธีท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้าง ซึ่งกองทัพเรือได้ว่าจ้างสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบก เข้ามาประจำการตามแนวทางการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือ เพื่อรองรับบทบาทและหน้าที่ในด้านการป้องกันประเทศและการรักษาประโยชน์ และเส้นทางคมนาคมของชาติทางทะเลโดยการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัย เรือหลวงช้างได้เดินทางกลับมายังราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าเรือหลวงช้าง ชื่อย่อว่ารอลอช้าง และชื่อภาษาอังกฤษว่า HTMS ช้าง ตามชื่อของหมู่เกาะช้างในจังหวัดตราด ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพเรือที่กำหนดหลักเกณฑ์การตั้งชื่อเรือรบตามประเภทของเรือ โดยเรือรบยกพลขึ้นบกกำหนดให้ตั้งชื่อตามเกาะต่างๆในประเทศไทย หมายเลขเรือ 792 โอกาสนี้เสด็จขึ้นเรือหลวงช้างบริเวณดาดฟ้าหลัก ทรงทำความเคารพธงราชนาวีทางท้ายเรือ แล้วเสด็จขึ้นแท่นพิธี ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวทหาร แต่เดี่ยวเป่าถวายความเคารพ3จบ ทรงรับการถวายความเคารพจากเรือหลวงปิ่นเกล้า ยิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัด แล้วทรงพระดำเนินไปยังบริเวณหัวเรือของเรือหลวงช้าง เสด็จขึ้นแท่นพิธี ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง แล้วทรงคล้องพวงมาลัยบริเวณแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องโถงนายทหาร พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้บัญชาการทหารเรือ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเรือหลวงช้างจำลองและผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลองลูกปืนยิงสลุดหลวงนัดแรก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ กองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อ เรือหลวงช้างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้บังคับการเรือหลวงช้าง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อ เรือหลวงช้างแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้ทอดพระเนตรภายในห้องสะพานเดินเรือ เรือหลวงช้าง ซึ่งเป็นห้องควบคุมการเดินเรือ เพื่อให้เรือสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยตรงตามเวลา โดยมีนายยามเรือทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการบริเวณสะพานเดินเรือ ตามแนวทางและคำสั่งของผู้บังคับการเรือ ภายในมีอุปกรณ์สำหรับการนำเรือที่ทันสมัยเช่น เรดาร์เดินเรือจำนวน 2 ตัว แบบ X-band และ S-band แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ GPS สำหรับการนำเรือ ระบบกล้องวงจรปิด ใช้ตรวจสอบขณะปฏิบัติการยกพลและขณะปฏิบัติการร่วมระหว่างเรือกับอากาศยาน รวมทั้งระบบถือท้ายเรือที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย เรือหลวงช้างลำนี้เป็นเรือหลวงช้างลำที่ 3 ของราชนาวีไทย เป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ ที่กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัท China Shipbuilding Trading CSSC ให้ต่อขึ้นณอู่ต่อเรือหูตงจงหัว นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาแบบมาจากเรือ LPD Type 071 ที่ประจำการในกองทัพเรือจีนมีขีดความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชา การปฏิบัติยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก และการลำเลียงกำลังรบยกพลขึ้นบกจำนวน 650 นาย มียานรบประเภทต่างๆ รวมถึงยุทโธปกรณ์ สามารถปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานของกองทัพเรือได้ทุกประเภท ใช้ระยะเวลาในการต่อเรือ 4 ปี เข้าประจำการในกองเรือยกพลขึ้นบก และยุทธบริการของกองเรือยุทธการ มีภารกิจหลักในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก ขนส่งและลำเลียง รวมทั้งเป็นเรือบัญชาการ มีภารกิจรองสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำ เช่น การช่วยเหลือและการบรรเทาสาธารณภัย การอพยพประชาชน การสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ โดยเรือมีความพร้อมปฏิบัติราชการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายทันที ที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย เช่นการฝึกผสมบูสไต 2023 ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน ช่วงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในระดับทวิภาคีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยในการรักษาผลประโยชน์ของชาติและทางทะเล และการบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคงของทะเล